นะคะ
ก่อนกลับ
มีดอกไม้มีน้ำมันเติมตะเกียงถวายสังฆทานนะคะ
ไปไหว้พระกันหน่อย
ก็เชิญได้นะคะ ร่วมเป็นเจ้าภาพผ้าป่านะคะทำถนน ลาดยางนะคะ หน้าองค์หลวงพ่อใหญ่เพื่อปรับภูมิทัศน์นะคะ เพื่อได้ถนนที่แข็งแรงนะคะ บูชาด้านนี้ได้เลยค่ะมีดอกไม้มีน้ำมันเติมตะเกียงนะคะ
ขึ้นไปข้างบนนู่นเลย
ท่านใดได้สังฆทานแล้วก็เข้าไป หยิบ ด้วยนะคะ
จะขึ้นไปไหว้ไอ้ หลวง ไอ้พระธาตุของ
อ่าตอนนี้นะคะก็ขอเชิญนะคะ คณะทัวร์ที่มากับรถบัสนะคะ ขอเชิญขึ้นรถได้นะคะ
ต่อไปขึ้นขาขึ้นแล้วนะ
อันนี้ดีๆหรือข้าวนะกินเดี๋ยวปั่นคนเดียวเขาเลยเช้า
ต้องกินก๋วยเตี๋ยวเหรอ
เอาแบบกินเขา
เนี่ยอันนี้เขาเอาไว้สไลด์ลงเนี่ย จริงๆถามอาดิ อาเคยทำมาก่อน ครึ่งทางแล้ว <laughs> ครึ่งทางแล้วไกลถึงแล้ว
พี่นะ ผมก็พากระตกกิ้งลงไปเลยดิ
วันนี้ไวดิ เออป้ากับแม่ไม่ดีเลยเนาะ เดินไม่ทันนิวเลยเนาะ เหนื่อยไหม คุณคือผู้พิชิต ขึ้นไป
แม่ถึงยังน่ะ
โอ้แม่เดินช้า นู่นนะเห็นไหมเขาขึ้นข้างบนแล้วเห็นไหม แม่เดินช้า
นี่เองแหละ
ชั้นบนสุดละ เรามาไหว้พระกันดีกว่า พระบรมสารีริกธาตุ มีของใครบ้าง มีหลวงตามหาบัวด้วยนะ นู่น ที่เขาใส่โถไว้อะ สูงอยู่ อัฐิมหาบัวเหรอหลวงตามหาบัว